เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์นะครับกับเกม NFT นะครับ Cryptozoon นั่นเอง ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเกมนี้เนาะในที่สุดนะครับพี่ใหญ่เราก็กลับมาแล้วนะครับมายืนเหนือทุกสิ่งใดนะครับผมตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.29 บาทนะครับขึ้นมา 1 บาทแล้วนะก็ราคาที่เพื่อนๆรู้สึกว่าฟินกันตอนนี้นะครับใครที่มีตัว rare อะไรเงี้ยก็ฟินตามๆกันไปเลย ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง ในส่วนของรายได้ของเกมนี้แล้วกันเนาะคือคลิปไหนพี่ก็ไม่เคยพูดถึงรายได้ต่อวันหรือว่าของเกมนี้เลยว่ามันได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงรายได้ว่าวันหนึ่งไอเกมนี้เราได้เท่าไหร่นะครับอันนี้คือที่รายได้นะครับยังไม่หักค่าแก๊สนะเพื่อนๆก็ค่าแก๊สมันก็10 บาท 20 บาทนะครับโจมตีเท่าไหร่เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณกันเอาเองโอเคนะครับตอนนี้ก็คือหน้าเว็บนะครับมีการอัปเดตเพิ่มเติมเยอะมากนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็จะเห็นว่ามันมีบอสมีอะไรเนาะแต่บางคนก็อาจจะไม่ไปยุ่งกันนะครับเพราะว่าบอสมันโหดมากนั่นเองตอนนี้นะครับแพ็กเกจนะครับในการเปิดไข่นะครับเป็นในส่วนของ random แล้วตรงนี้ก็ผมว่าปรับได้ดีมากเพราะว่า1คือมันจะทำให้คนไม่สับสนนะครับว่าต้องเปิดไข่ตัวไหนวะตัวไหนดีตัวไหนดีนะครับมันรู้สึกว่ามัน rare ขึ้นมาเลยในการ random แต่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ได้ดูในส่วนของ white paper ได้นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตลาดกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของตัว monster แค่ตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะตั้งแต่คลิปก่อนหน้านั้นนะครับก็ประมาณนี้โดยส่วนตัวนะครับก็หลังจากที่ผมทำคลิปนี้ไปผมกำลังวางแผนในการซื้อตัวในส่วนของ slime อีกหนึ่งตัวเนาะก็จะเพิ่มรายได้สำหรับตัวนี้ก็เอากำไรมาต่อยอดเกมนี้แล้วกัน โอเคนะครับไอตัวตอนนี้นะครับตัว rare นะครับราคาก็เป็นแสนกว่าบาทเลยแพงมากนะครับเพื่อนๆใครที่มีงบก็ลองคำนวณในส่วนของ RIO ดีๆนะครับ ROI นะครับระยะการคืนทุนหรือว่าอย่างนี้แต่ถ้าถามว่าเราซื้อไป ไอตัวเนี้ยนะครับเรามาปล่อยขายได้หรือเปล่าถ้าเพื่อนอยากออกเร็วนะครับลองตั้งสัก 50,000 ดูครับ อาจจะออกเพียงแค่1วิเลยก็ได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่ถูกที่สุดในตลาดละกันนะครับผมก็ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ตอนนี้น่าจะราคาน่าจะประมาณ 5,000 นะครับที่ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ ราคาทำไมมันแพงเวอร์วังนี่ไง 5,900 คือราคาตัวไอตัวสลิมเนี่ยมันออกเร็วมากเลยนะครับผมสลัมไม่ใช่สลิม <laughs> สลัมนะครับออกเร็วมากนั่นเองคือผมเห็นราคาตอนแรก 4,500 5,000 และตอนนี้คือราคาถูกสุดกลายจะเป็น 6,000 แล้วหรือว่าคนมาสนใจเกมนี้กันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็บอกผมก็ได้เนาะ โอเคเดี๋ยวก็ต่อไปจะเป็นในหน้าส่วนของตัว monster ของผมครับ1ตัวแล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยนะครับเป็นในการเคลมEXP นะครับอันนี้ผมลองกดแล้วนะครับผมมันไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันเพื่อนๆก็บอกผมหน่อยก็ได้นะครับตรงนี้ทำไมผมกดแล้วกดเคลมแล้วมันไม่ได้เสียค่าแก๊สฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ fighting ตรงนี้ผมต่อสู้ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเหลืออีก2ชั่วโมงนะครับก็ประมาณ2ทุ่มนะครับผมจะกดได้อีก1ครั้งก็ผมจะโจมตี 80% นะครับผมมันจะเน้นชนะ นะครับจะเน้นชนะดีกว่าไปเน้นเลเวลแต่ใครบางคนอาจจะเน้นเลเวลนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย เห็นปะถ้าเราชนะนะครับ จะได้ EXP เยอะมาก โจมตีแค่วันเดียวเลเวลเราก็เพิ่มขึ้นแล้ว แต่ก็มีโอกาสนะครับ 20% win rate ในการชนะ ก็ลองคำนวณกันเอา คำนวณดูเนาะโอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพูดถึงรายได้กับสำหรับเกมนี้ใช่ไหมล่ะ เกมนี้นะครับผมมาเริ่มจริงจังมา 3 วันนะ เอาจริงๆทุกครั้งนะครับ เกมนี้ผมจะโจมตีวันละ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนจาก 2 ครั้ง 3 ครั้งมาเป็น 5 ครั้งนะครับ 5 ครั้งเลยนะครับ fix ตัวเลยแล้วก็ตั้งเวลาในการกดด้วย ก็คือตั้งไว้ในมือถือแหละพอมันแจ้งเตือนผมก็มากด จับเวลาไว้นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ ตอนนี้คือผมลองคำนวณดูแล้ว ผมโจมตี ได้ตาละ 93ถึง97 นะครับ แต่ basic ที่หลักๆผมได้ 97 แล้วผมให้แพ้ 1 นะครับ เพราะผมโจมตี 5 ครั้งใช่ไหมล่ะชนะ 4 ก็จะได้อยู่ที่ 338ไม่ใช่388 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณมูลค่ากัน ก็จะได้อยู่ที่ วันละ 502 บาทนะครับ ผมจะหักค่าแก๊สไป 100 แล้วกัน ก็เป็น 400 บาทนั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆลองคำนวณดูเห็นปะแต่ผมลองดูแล้วนะครับ มันสอดคล้อง เพราะว่าบางทีผมโจมตีอ่ะ ผมได้ 100 เหรียญก็มีครับ 130 อย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ อันนี้คือ 3 วันนะครับ เพื่อนๆที่เพื่อนเห็นเลย ล่าสุดผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าผมได้ 97 นะครับ ไม่ 97 ก็ 93 เนี่ยแหละ แต่ผมว่าจะเน้นชนะนะ อันนี้ได้ 90มันก็เฉลี่ยประมาณ 90 ขึ้นนะครับ ในส่วนของ reward คือมูลค่าเหรียญเพิ่มขึ้น ไอตัวเหรียญ reward เราก็จะได้น้อยลงนะ อันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจในส่วนของ price นะครับในการปรับ โอเค ก็น่าจะตรงนี้อ่ะแล้วทีนี้นะครับจะมีอัปเดตในส่วนของตัวบอสเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ใช้ทั้งหมด 4 ตัวละครในการโจมตีบอสไอเนี้ยข้อมูลตรงเนี้ยผมไม่แน่นเลยนะครับ ว่าบอสเนี่ย เราจะโจมตียังไง หรือว่าในส่วนของ reward 45 BNB เลยหรือเปล่านะครับ ใครที่โจมตีบอสเนี้ยก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ส่วนตัวผมว่าก็ดีนะ มีบอสมีอะไรให้เราเล่นดี เพราะว่าสายลงทุนหรือว่านักลงทุนอ่ะเขาจะได้แบบว่ามึงพัฒนาหน่อยอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของCryptozoon นะครับ มาอัปเดตเพิ่มเติมให้คร่าวๆ อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ใครที่จะลงทุนนะครับ ก็ลองคำนวณส่วนของ ระยะการลงทุนดูนะครับ ROI ดูเนาะว่าระยะการลงทุนเรามันเท่าไหร่ แต่ส่วนตัวนะครับผมก็พูดเสมอนะครับ ในการลงทุนมีความเสี่ยง แล้วก็การลงทุนแม้จะเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมก็เพื่อนๆก็ลองคำนึงนึกถึงความเสี่ยงกันดู โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาอัปเดตรายได้ต่อวันนะครับ ว่าเกมนี้ได้เท่าไหร่ ผมก็จะพยายามย้อนกลับคลิปที่ทำเกมนะครับ ว่ารายได้ไอเกมนี้มันได้รายได้เท่าไหร่นะครับ ที่มันเล่นได้แล้วเนาะแล้วก็เราจะทำใน คลิปแบบนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆชั่งใจว่าจะลงทุนดีหรือว่าไม่ลงทุนดีประมาณนั้นโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมนะครับ ไปคำนวณในการซื้อตัวเพิ่มมาอีก1ตัวแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า